สวัสดีครับ มาต่อฮานอย งวดประจำวันที่สี่นะครับ ตามสูตรเดิมนะครับ เลขสามตัวนะครับ ต้องมานะครับ สูตรนี้ เลขชนกันกับงวดของเมื่อวานนะครับ ของเมื่อวาน เดี๋ยวผมจับเรียงเลขให้นะครับ สามสี่ห้า สามสี่หก สามสี่ เจ็ดนะครับ สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด ห้าหก เจ็ด ห้า หก สาม ห้าเจ็ดสาม หก เจ็ดสามแล้วก็ หก เจ็ดสี่นะครับ ตัดเล่นได้นะครับ เล่นบนล่างได้นะครับ ชุดตัดเล่นก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัดเล่นนะ ตัดเล่นได้นะครับสองตัว ก็จะเป็นชุดล่างก็จะมี เน้นล่างนะครับ เน้นล่าง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับผม ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ ลองดูนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทาง ขอให้มาสามตัวนะครับ ชอบตัวไหนลองตัดเล่นดูนะครับผม แล้วก็จะเป็นชุดบนนะครับ ชุดบน สามตัวนะครับ ขอให้มาครับร่ำรวยร่ำรวยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ